ระวังไว้คนมีกากบาทกลางฝ่ามือบอกดีหรือร้าย รู้ก่อนรวยก่อน สวัสดีมิตรทั่วแดน แฟนที่เคารพทุกท่าน Like สาระ Channel ในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับกัลยาณมิตรที่เคารพเรื่องราวศาสตร์ลายมือที่จะมาช่วยไขปริศนาบอกอดีตปัจจุบันและอนาคตได้อย่างไรบ้างเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจหรืออาจจะเป็นเทคนิคทางลัดสำหรับใครบางคนพาให้พบเจอกับความสำเร็จได้ภายในระยะเวลาอันสั้นล่าสุดอาจารย์พัชนีตุษยเดชนักถอดรหัสชีวิตบนฝ่ามือในระบบเมตริกชื่อดังเปิดเผยว่าลายมือเศรษฐีโดยเฉพาะคนมีกากบาทกลางฝ่ามือสามารถบอกได้ว่าแนวทางชีวิตจะไปในทางไหนอาชีพในทางไหนแล้วก็จะบอกจังหวะด้วยจังหวะชีวิตที่สำคัญฉะนั้นถ้าการรู้ตัวล่วงหน้าจะทำให้ชีวิตเราสามารถที่จะเดินทางไปได้โดยปลอดภัยในจังหวะชีวิตที่เหมาะสมอาจารย์พัชนีได้พูดถึงห้าลักษณะเด่นบนฝ่ามือให้เป็นหลักใหญ่ๆโดยเฉพาะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเพื่อทุกคนสามารถเช็คดูตามไปด้วยในเบื้องต้นได้ด้วยตัวเองห้าลักษณะบนฝ่ามือบอกดีหรือร้าย หนึ่ง เส้นเสาหรือเส้นวาสนาห้าลักษณะที่เกิดขึ้นบนฝ่ามือเอาหลักใหญ่ๆเลย หนึ่ง สำหรับคนที่คุยนักคุยหนาว่าเส้นเสาหรือเส้นวาสนาที่ผ่ากลางมือทั้งสองผ่าตั้งแต่โคนมือจนถึงสุดมือและยิ่งเป็นเส้นใหญ่คนคนนั้นจะสบายที่จริงแล้วไม่ถูกต้องถ้าเส้นวาสนาตั้งตรงเปรียบเหมือนคุณกำลังขึ้นทางลาดชันคุณจะต้องเหนื่อยต้องลำบากแต่ถ้าเป็นเส้นเล็กคุณก็จะเหนื่อยใจเส้นใหญ่จะเหนื่อยกายเส้นเล็กจะเหนื่อยใจฉะนั้นถ้ามีเส้นวาสนาตั้งตรงโดยไม่มีเส้นอาทิตย์ที่เกิดที่นิ้วนางที่สวยงามหมายถึงเกิดวิตอรี่ชีวิตชีวิตเกิดมาก็ใช้แรงงานถ้าประกอบกับร่องผิวหนังที่หยาบด้วยอันนี้เป็นข้อหนึ่ง สองรูปลายมือต่อกันเป็นเรือหงส์ข้อที่สองที่บอกว่า เราลูบลายมือต่อกันเป็นเรือหงส์แบบนี้จะดี การดูลายมือจะดูจุดเดียวไม่ได้ มันจะต้องดูร่องผิวหนัง ดูความละเอียด ดูความนิ่ม ความแข็งของฝ่ามือ เยอะแยะมากมาย ฉะนั้นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จจะต้องมีหนึ่งมือจะต้องแข็งหรือเป็นสปริง จิตสู้อยู่แล้ว คือไม่ท้อถอย นั่นแหละถึงจะประสบผลสำเร็จแล้วก็ใจไปก่อนแล้ว ความสู้ไปก่อนแล้ว ก็มามองกันด้วยเครื่องหมายบนฝ่ามือ เครื่องหมายบนฝ่ามือคือเครื่องหมาย victory หรือตัว V สามเครื่องหมายโชคดี victory V ตัว V จะเกิดจะทำงานเมื่อจุดอายุไปถึง ไม่ใช่ว่าตัว V เกิดที่โคนฝ่ามือแล้ว คุณอายุห้าสิบก็หมายถึงว่าคุณอยู่กรุงเทพแต่โต๊ะจีนเขาตั้งอยู่ที่เชียงใหม่ คุณจะอิ่มไหมล่ะ มันต้องดูจุดอายุเป็นจุดสำคัญ สี่เส้นกากบาทหลายท่านคงคิดว่าใครก็แล้วแต่ที่มีกากบาทบนฝ่ามือตรงบริเวณนี้ กลางมือระหว่างเส้นใจกับเส้นสมองแล้วจะรวย ถ้ากากบาทอันนั้นไปเกิดในมือ คนที่ร่องผิวหนังหยาบ มือนิ่ม ร่องผิวหนังหยาบก็คือคนใช้เงินไม่ระมัดระวัง ขี้เกียจ แล้วก็ไม่ลุย ไม่สู้ มันจะรวยอย่างไร ฉะนั้นทุกอย่างมันต้องมีที่มาที่ไป ลายมืออย่ามองที่จุดเดียว ต้องมองหลายจุด ฉะนั้นถ้าศึกษามาแล้ว คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่สู้ชีวิตคือมือแข็งแรง เป็นสปริง หรือจิตสู้แล้ว ใจสู้อยู่แล้ว สอง เป็นคนรอบรู้ ต้องมีความรู้รอบตัว จะทำธุรกิจอะไร ต้องอ่านธุรกิจนั้นให้ออก และก็ไม่ใช่ว่าดวงเหมาะกับอาชีพนู้นอาชีพนี้ ไม่ใช่ที่บอกว่าอาชีพได้ มันจะบอกว่าแนวคนนี้ แนว connection แนวตั้งโรงงาน แนวอย่างไรอย่างนี้จะบอกไปในลักษณะนั้น แต่ถ้าคุณจะตั้งโรงงาน บริวารไม่ดี สินค้าไม่ดัง คุณก็จบ ห้าเส้นใจระวังให้ดี เส้นใจจำไว้สำคัญที่สุด ห้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของนักธุรกิจหรือที่ทำงานจะเรียกว่าเมื่อจุดอายุมาถึงระวังความหายนะมาเยือน เพราะอะไรคำนิยมของพี่ก็คือตัดขวางบนฝ่ามือเมื่อจุดอายุไปถึงไม่ถือว่าดีตัดเสียตัดดีวีเยี่ยมฉะนั้นเส้นใจเวลาตัดตัดอะไรตัดเนินพฤหัสเนินพฤหัสคือชื่อเสียงในวงสังคมตัดเสาตัดเงินตัดงานตัดอาทิตย์ตัดอำนาจบารมีทำให้เกิดคดีความตัดฐานะในเมื่อมันตัดทีเดียวหมดทั้งเนินเลยตรงนี้แหละให้ระวังแล้วนักธุรกิจที่มาดูส่วนมากจะเจอตรงนี้เอากันแทบไม่รอดไม่ใช่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่รู้ตัวล่วงหน้าฉะนั้นเส้นใจระวังให้ดีเส้นนี้เป็นเส้นสำคัญที่สุดจะอยู่ที่ช่วงอายุแล้วแต่ฝ่ามือสั้นหรือยาวจะอยู่ในช่วงอายุ สี่สิบถึงสี่สิบห้า เวลาหล่นหล่นลงไปไม่ต่ำกว่า ห้าหก ปีอาจารย์พัชนีก็โดนมาแล้วกัลยาณมิตรที่เคารพอาจารย์พัชนีนักถอดรหัสชีวิตบนฝ่ามือในระบบเมตริกยังบอกด้วยยุคนี้เป็นยุค ห้าจี วิทยาศาสตร์เจริญก้าวหน้าไปมากแต่คนก็ยังไปเชื่อในลักษณะที่เสริมดวงทำแล้วได้ดีเสียเงินแล้วรวยต้องไปทำโน้นทำนี้แล้วรวยคุณเก่งสิคุณเก่งมองไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นเป็นคนรอบรู้แล้วก็เป็นคนใฝ่ความรู้ยุคนี้เป็นยุคที่คุณต้องเก็บประสบการณ์ต้องรู้แทบทุกอย่างไปตรงไหนต้องมองตรงนั้นเป็นครูอาจารย์ก่อนให้ทำตัวถ้าพูดง่ายๆก็คือจากประสบการณ์ที่ไปต่างประเทศมาบ่อยเคยดูลายมือให้นักธุรกิจต่างประเทศโดยเฉพาะอเมริกาคนต่างชาติเขาไม่เชื่อสิ่งเหล่านี้เขาเชื่อเรื่องการท้าพิสูจน์ย้อนอดีตไปตอนนั้นฉันเกิดอะไรตอนนั้นฉันเกิดอะไรถ้าตอบเขาก็วางต่อเวลาใครเข้ามาก็จะบอกขณะนี้ธุรกิจของคุณเป็นอย่างนี้ที่ผ่านมาเป็นยังไง ถ้ารู้ย้อนอดีตกลับฝรั่งชอบการท้าพิสูจน์ไม่ชอบทำพิธีกรรมเขาไม่เชื่อนั่นคือยุค สี่จี และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงสำหรับวันนี้จะเริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ